มาวิเคราะห์พื้นฐานแบบกระชับ และกราฟสินทรัพย์แบบคูๆผ่าน Indicator MACD กัน เช่นเคยนะครับ วันนี้สินทรัพย์คูๆของเราคืออะไรไปดูกันเลยครับ เป็นหุ้นเล็กสเปคแรงใน SET Index Thailand นะครับ หุ้น ZIGA หรือว่าบริษัท ZIGA Innovation Public Company Limited ไปดูความน่าสนใจของเขากันเลยนะครับ โดยตัว ZIGA นะครับเขาเป็นบริษัทผู้ประกอบธุรกิจผลิตแล้วก็จำหน่ายเหล็กโครงสร้างประเภท P-Zinc นะครับ โดยเขาใช้แบรนด์ว่า ZIGA นะครับ แล้วก็ยังผลิตท่อเหล็กร้อยสายไฟประเภท P-Zinc ครับ เขาใช้ชื่อแบรนด์ว่าไดว่านั่นเองนะครับ โดยตัวโครงสร้างรายได้เขาได้มาจากตัวเหล็กโครงสร้าง ที่ภายใต้แบรนด์ ZIGA นี่อยู่ที่ 58%นะครับ แล้วก็ได้มาจากท่อเหล็กร้อยสายไฟไดว่าอีก 37%แล้วก็รายได้อื่นๆอีกประมาณ 4%นั่นเองนะครับ โดยตัวงบการเงินรายได้เพิ่มเอ้ยลดลงนะครับ 27% year on year เมื่อเทียบ Q2 ปี 2024 กับ Q2 ปี 2023 ตัวกำไรลดลงถึง 24% year on year นะครับ โอ้เรียกว่ารายได้กำไรลดลงค่อนข้างเยอะนะครับ งบไม่ค่อยสวยสำหรับ ZIGA นะครับหนี้สินลดลง 60% year on year ตัวสินทรัพย์ equity เพิ่มขึ้น 4% year on year นะครับ ก็คิดเป็น PE ปัจจุบันอยู่ที่ 31 เท่านะครับ แปลผลง่ายๆราคาที่เขาลงทุนกัน 31 ปีคืนทุนถ้าไม่โตกว่านี้นะครับ PBV Book Value ตึงๆ อยู่ที่ 1.4 เท่านั่นเองนะครับ ก็ถ้าเทียบ Asset ที่มีในบริษัทเราเข้าซื้อราคานี้ก็ได้แพงกว่าเจ้าของประมาณ 1.4 เท่านั่นเอง ตัว DE ratio โดดเด่นนะครับหนี้สินต่อทุนก็นั่งต่ำได้น้อยกว่า 1 แค่นี้ได้ 0.63 เท่าเท่านั้น ในสภาวะเศรษฐกิจผันผวนเช่นนี้ก็น่าจะเหนื่อยน้อยหน่อยสำหรับ ZIGA นะครับยิวปันผลยังไม่มีมาให้เพราะรอลุ้นการพลิกฟื้น turnaround อยู่นะครับ เพื่อนๆท่านใดสนใจเรื่องของ หุ้น ผู้ผลิต แล้วก็จำหน่ายท่อโครงสร้างเหล็กประเภท P-Zinc อย่าง ZIGA ก็ลองศึกษาเพิ่มเติม ZIGA Innovation ทำการบ้านกันก่อนลงทุนเชิง VI ได้ด้วยครับ แต่ถ้าเพื่อนๆใดไม่สนใจเชิง VI ก็ไปเป็นสายเทรดดูกราฟเข้าออกตามกราฟกันได้เลยนะครับ โดยในตัวกราฟ Time Frame มันพบว่ามีการตัดลงของ MACD line เส้นสีน้ำเงินตัด Signal line สีแดงลงไป มี histogram สีแดงจมลงไปใต้น้ำได้ 2 แท่งบ่งชี้เป็นสัญญาณ sell สัญญาณขายในภาพใหญ่ Time Frame มันได้ 2 month แล้วนะครับ เพื่อไปที่เล่น Time Frame มัน ก็ต้องขายได้ตั้งแต่ปิดแท่งเดือนที่แล้วนะครับผมแล้วก็ต้องมือว่างไว้ก่อนยังไม่ต้องมีของนะครับ ไปดูตัว Time Frame Week ภาพระยะกลางนะครับ Time Frame Week พบว่ามีการตัดลงของ MACD line เส้นสีน้ำเงินตัด Signal line สีแดงลงไปมี histogram สีแดงจมลงไปใต้น้ำกันยาวๆ เป็นสัญญาณ sell สัญญาณขายในภาพระยะกลาง time frame week เพื่อจะเล่น time frame week ก็ต้องขายตั้งแต่ histogram แดงแท่งแรกปรากฏแล้วก็ต้องมือว่างไว้ก่อนรอสัญญาณ เข้าซื้อรอบใหม่ตอนที่ MACD เส้นสีน้ำเงินนะครับโค้งตัด signal line สีแดงขึ้นมา แล้วก็ปรากฏแท่ง histogram เปลี่ยนจากแท่งชมพูเป็นแท่งเขียวแท่งแรก ก็ค่อย follow buy ทางเทคนิคสามารถ adapt ใช้ได้ทุก time frame ครับผม ไปดูตัว time frame day ภาพระยะสั้นนะครับ time frame day พบว่ามีการตัดขึ้นของ MACD line เส้นสีน้ำเงินตัด signal line สีแดงขึ้นไปมี histogram สีเขียวขึ้นไปจากเหนือน้ำกันยาวๆ เป็นสัญญาณ buy สัญญาณซื้อในภาพระยะสั้น time frame day เพื่อจะเล่น time frame day ก็ต้องเข้าซื้อตั้งแต่ histogram เขียวแท่งแรกปรากฏแล้วก็ต้องถือไปก่อนรอสัญญาณ take profit ทำกำไรตอนที่ MACD เส้นสีน้ำเงินโค้งตัด signal line สีแดงลงมา แล้วก็ปรากฏแท่ง histogram เปลี่ยนจากแท่งเขียวเป็นแท่งแดงแท่งแรกค่อยขายทางเทคนิคนะครับ ก็ฝากกันไว้สำหรับสายเทรด วินัย mindset money management การทำตาม indicator และ time frame ที่ใช้เข้าออกอย่างเคร่งครัดก็จะช่วยให้เพื่อนรักษาเงินต้นแล้วก็ล็อกผลกำไรไว้ได้ แล้วก็มาฝึกซ้อมกับพวกเราไปทุกวันสองหมอขอลงทุนขอบคุณที่รับชมรับฟัง และพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ
และถ้าเพื่อนๆชอบคอนเทนต์ดีๆ มีประโยชน์อย่างนี้ รบกวนเพื่อนๆกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และติดตามผลงานต่างๆ เราได้ในช่องทางต่างๆ ดังนี้ ขอบคุณครับ